สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ GLX Talent กับผมเช สาธิตจาก Leo Global Logistics ตัวต่อมานะครับ เราก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการขนส่งสินค้าลักษณะการถ่ายลำผ่านแดนนะครับ การถ่ายลำผ่านแดนนั้นมันจะแตกต่างกันอย่างแน่นอนนะครับ ผมขอไปที่การขนส่งสินค้าตัวแรกก่อนก็คือการขนส่งสินค้าแบบถ่ายลำนะครับ การขนส่งสินค้าถ่ายลำก็คือการที่สินค้านั้นมาจากต่างประเทศนะครับ แล้วก็มาทำการถ่ายลำนะครับที่ท่าในเขตแดนของประเทศไทยนะครับ จากลำหนึ่งไปอีกลำหนึ่งทั้งในการนำเข้าและส่งออกในเขตศุลกากรเดียวกันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าการถ่ายลำนะครับ ส่วนการผ่านแดนนะครับ แน่นอนว่าจะต้องมีการขนส่งทางรถยนต์นะครับ สินค้าอาจจะมาจากต่างประเทศนะครับ ประเทศไหนก็ได้นะครับ แล้วก็มาที่ประเทศไทยนะครับ เป็นเบสนะครับในการขนส่งสินค้า และก็จะนำรถยนต์ขนส่งสินค้าเนี่ยนะครับขนส่งสินค้าจากท่าหรือที่ที่นำเข้านะครับ ไปยังปลายทางด่านชายแดนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ออกไปทางด้านประเทศเมียนมาประเทศสปป.ลาว มาเลเซีย หรือว่ากัมพูชานะครับ ตรงจุดนี้จะมีการเปลี่ยนโหมดกันนะครับ อย่างเช่นทางเรือแล้วก็ออกเป็นทางรถยนต์ อันนี้เราเรียกว่าการผ่านแดนครับผมครับเราก็ทราบความหมายเกี่ยวกับเรื่องการขนส่งสินค้าประเภทถ่ายลำผ่านแดนกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จุดต่อมานะครับเราจะมาดู flowchart กันนะครับ ว่าการขนส่งสินค้าแบบถ่ายลำผ่านแดนจะทำกันอย่างไรบ้างนะครับ ตาม flowchart ด้านนี้เลยนะครับ จุดแรกนะครับ สินค้าของคุณ มาทางแอร์หรือทางเรือนะครับ ก็จะมาเทียบท่านะครับของประเทศไทยเป็นจุดแรกนะครับ เพื่อทำพิธีการศุลกากรแบบถ่ายลำหรือผ่านแดนนะครับ ส่วนพิธีการผ่านแดนนะครับ จุดต่อมาก็จะมีรถบรรทุกนะครับ มารับสินค้าของคุณนะครับ ที่สนามบินหรือว่าที่ท่าเรือนะครับ เพื่อที่ไปยังปลายทางประเทศ ที่รับขนส่งนะครับ ที่ระบุไว้ใน BL หรือว่า LW นะครับ อาจจะเป็นเมียนมาสปป.ลาว มาเลเซีย หรือว่ากัมพูชานะครับ เราจะต้องออกไปที่จุดผ่านแดนนะครับของแต่ละจุดนะครับ ตามที่ เอกสารได้กำหนดไว้นะครับ อย่างเช่นถ้าจะไปเมียนมานะครับเขาจะบอกว่าอาจจะผ่านจุดที่แม่สอดนะครับ หรือไปที่ท่าเรือต่างๆนะครับ